ครูโนดฝีมือครูโนดอันนี้ก็อ่อมเนื้อ
ลองตักเอง
ครูโนดนะครับ อันนี้ก็ปิ้งปลาแห้งกับย่างซีน
เบ้ย
ที่เดียวอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะได้เวลากินแล้วครับ
เดี๋ยว
ฝีมือหนดฝีมือหนด
ซิมซิมแซ่บแท้
แซ่บบ่
เฮ้ยยืมกล้องลงผิดนะ
เฮาตำนี่บ่มีหยังบ่แซ่บเด้
อืม
รู้สึกนะ
ถามกิติพันธ์ภูมากินไหม
ต้องบอกว่าแซ่บอะนะ
เดี๋ยวครับเยี่ยมพูดเถอะ ถึงมือคืออะไร
มาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเรือ
การนะ
พักแบงหน้าห่างกี่พัน
อืม
ตั้งแต่เนี่ย
เอออ่ะมันบ่ถึงเด้
มันก็กดเลย
เอาให้มันถึงกัน
โอเค
อ่ะพอสิก่อน
เดี๋ยวนะ
อ่ะพอ
เอ้ยเอาไม่ทีที่ตามมันอังคารเนี่ย
เป็นหยัง
แบบปึ๊บ
อืมมันหลับเลยบ่นาฬิกา
เนี่ย
อืมยังไงแกไปหรอ
มันความเนี่ยโคตรอร่อย
นี่เดี๋ยว
มันยังไงกัน
กินยาเรา
กินแล้วอยากก็ได้เป็นหนึ่ง
ปวดหัวบ่
หม้อไข่
บ่รู้สึกอยากแก้ไขมันกินน้อยหนังมั้ง
อืม ที่เมืองอะไร
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไงนะ อืม
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่เฮ็ดแนวกินเป็นเด้ เริ่มเฮ็ดแนวกินเป็นนะ ศึกษาแบบทั่วทีปนี่เป็นไดพี่น้องหมู่คู่นอนลุยสัน มีแต่ผู้หล่อๆเด้
เป็นแต่เฮ้ยเกือบเบิดดิ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
รับรองอยู่ฮอตแท้
ห่อนมากครับ
แม่นฮ้อนไฟส่องหน้า
มีหมก
อบเก็บพุงหน่อยลูก
กับแมว
ในการในการครับ โอ้ย
ช่วงนี้ช่วงหนาวครับมันคนเรามันต้องเก็บ
สะสมไขมัน
สะสมนี่กันหนาวเลย
แม่นแม่นแม่นต้องสะสมไขมันช่วงนี้ อาจสิเป็นเบี้ยวๆแน่นะเพราะใส่กล้องขยาย มื้อนี้มิ่งบ่สบายเลยบ่ได้ตำส้มตำ เลยจัดแทนเลย
ในการนะ
บอกกับพี่น้องแหน่
หืม
เห็นไหม
อืม
อืมห่วงกินอย่างเดียวเว้ยเนาะ
หันหลังใส่กล่องเลย
โอ้ หันหลังใส่กล่องก็ลืมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่อยตามเขาอะ
อืม
มีกล่องตัวไม้หันน้ำ
ถึกแย่งซีนพี่น้อง
ยังช่อง
อืม
อืม
ตั้งหม้องนี้บ่ได้นะเต็ม
อืม
เต็มตาบ่
แซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้ได้กินอ่อมเนี่ย
อุตส่าห์มันตำตั้งหลายมื้อนี้ ทานตั้งหลาย
หมอว่าหมออยากสม
มาไปรับแล้วเนาะ
บางเที่ยงวันว่าที่บอกให้เราตำให้กิน นอนไว้ให้เว้ยบ่มากินก่อนนั่งกินยา
เนาะ
ไม่งี้คือกลับเร็ว
อืม เวียกหลาย
พ่อใหญ่มาอยู่บ่
ฮะ
มาหมด
แต่ว่าต้องมีคนในนั่งหลังตัวนั้นบ่
น่ะ
การครับไงสองคน
อืม คือบอกบักทีมาว่าซั่น
อืม
ที่แรกว่าเจ้ามานะเพิ่นยันหยัง
ย้านบ่อยู่วะแต่ว่ามันขึ้นอยู่รถดีอยู่เฮาว่า ย้านหาบ่เห็นเป็นยามสิกลับ
มันเป็นขั้วทีไปแล้ว
แต่มันก็คือยืนเบิ่งคัก
เป็นหยัง
บ่ว่ามันจำกันได้บ่นะ
ได้
อืม
มันก็ใหญ่แล้วเนาะ ตอนมันไป
แอนนะสิยาน
อืม
ตัวใหญ่กว่า
ยามมันคู่บ่กันน่ะ
แต่เฮาก็ย้านแนวนี้แรงหลายคัก
เอาแอดมาแล้ว
กินไปบ่ไปเนาะพี่น้อง
เนาะเอาแอดมาแล้ว
เดี๋ยว มาสิ
มันนอนนี่อ่ะ
เดี๋ยวบักที่ถุงถุงขึ้นข้างยืนวะ
ตัวใหญ่
อืม
ปีหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนใดเอามา
ปีนี้มั้ง
เอออะไรแบบ
ครบปีหนึ่งเดือนบ่กันยากับตุลายี่สิบเก้ากันยาเนาะ
โอ้แสดงว่าครบแล้ว
อืม
ปีเสียแล้ว
อืม
ผักหอมยายม่วนบอกว่าลาออกเบิดแล้วข้อยสิปลูกเอาใหม่ว่าซั่น
ห่วย แม่นบ่ล่ะ
กูก็ลาออกเบิดอีหลีนั่นแหล้ว
มันฟังผิดติ
เอาโลดมันบ่งามข้อยสิปลูกเอาใหม่ว่าซั่นว่า
มันก็บอกว่าให้ไปจำมันบ่
ตื่นเช้ามาสิบ่
บ่งง
บักใดมาเอาของกูวะ <laughs> นอนมาเอาของกูติด
เจ้ามาเอาของข่อยติ
<laughs> อันเราไปขอบักฮุ่งอยู่ต้นข้างหน้าเนาะ อื้อ มื้อวานนี่ผู้ใดมาปิดบุว่าซั้นว่า <laughs>
บ่ธรรมดาบอกกูเอาอยู่ติ
ก็เลยตามน้ำ เอ้าบ่อั่นดอก
บอก
เราเลยบอกไปเอาอีก
หือ หือ
ก็เลยว่า โอ้ เหลือบ่ล่ะเนาะบัดนี้ว่าซั้นดอก <laughs> เอ้า อีหลีบ่ได้เว้าเล่น
<laughs> ปฏิบัติเรื่องผมเรื่องพักหอมเนี่ย
รักบ่ บอกถ้ามีคนไปขอมาอย่างงี้คือสิแม่น
สงสัยเพิ่นสิบ่ทันนอนบ่ทันปิด หั้ว
อืมตาแม่งสิเอาไปสัตว์แม่งแท้เลยเนาะ มันคงมันกูเลยที่เห็นว่า
หือ สองหน่วยบักใหญ่เพิ่นก็เอามาให้เรา บ่เอาไว้ข้อยก็บ่ตำกินว่าซั้นว่า
อืม เลาทอดปลาบ่กินถามเลานี่หยังกินยาย
กินผู้เดียวเดะ
อืมเด็กน้อยบ่อยู่ ข้อยทอดปลาว่าซั้นว่า
อาหารจานเดียว
อืม
กับบักหลาน
แนวผู้เฒ่าเนาะ
อืม
กินง่ายง่ายก็แล้ว
แอด
จานเฮียเฮียขอเขานะครับ
อื้อ เป็นจั่งใดเลี้ยวไปพังโคน อั่น
บ่รู้เลยแบบ
บ่
พ่อแม่แก
มันพากันไห้เป็นหยังบ่
เป็นไง
ไม่ว่า
เดี๋ยวโตนพ่อแม่แหม
มาห้ามตั้งตัวเนาะ
พ่อยังอยู่บ่
พ่อกับแม่
พ่อพ่อแม่หายบ่
ฮ้วย
พ่อไห้แบบ
สิเหลือติเนาะเราว่า
พ่อมาแค่แบบ ก็ยิ้มอยู่มะ
แข็งบ่
บ่
แข็งอยู่
แม่แข็งอยู่บ่
ใช่ครับ
แต่ว่าพ่อบ่แข็ง
เห็นแขกหลายซื่อมั้งเราว่า
มื้อแรกก็สิให้นะ มื้อแรกก็สิให้ล่ะ
อ่า
เพิ่นก็สิไปลักให้
เห็นหมู่เห็นหมู่
เพิ่งรู้เดะว่า
อืม
ลูกๆเนี่ยก็เลย
บางคนน่ะ
คิดฮอดลูก
ไปทางวานรบ่
วาริช
ว่าดิ
วาริ ว่าวาริชแล้วก็พังโคน
วาริชภูมิ
ออก
แล้วก็
แสดงว่าไปทางวังสมอบ่
ทาง อุดร ออกทางอุดร
วานร วานรอยู่ทางนั้นติเพิ่ง
แม่น
อืม
รู้เดะ
วาริชแล้วก็อิหยัง
บ้านอ้อม
วาริชภูมิแล้วก็อิหยัง ส่องดาว
วาริชสว่าง
พังโคนเลยบ่
สว่างเด้อเนาะ
ระวัง
ทางนั้น
ไปฮอดจักโมงล่ะ
อ้ายเราก็อยู่ อั่น สว่างล่ะ
หมายความ
เราลืมมื้อใดบ่เราอัดคลิปตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เก้าโมงถึงสิบโมง
โอ้
บอกแล้ว <laughs> ตามโอ้ย หมู่บ่แม่นไห้ปานหยังวะ
หึไปฮอดจักโมง
ให้ เก้าโมงถึงสิบโมง
หือ เดี๋ยวไปฮอดเร็วอยู่
ออกหั้นเจ็ดโมงเนาะ
โอ้ยไปแต่เช้าเนาะ
ออกนี่เจ็ดโมงกว่า
ไล่ลากกันไปได้บ่รถ
บ่ค่อยเผ็ดปานใดวะตำ
ไปกันเอง แต่ว่าไปพ้อกันอยู่เซเว่นพังโคน
เบิดบักพริกเรา
หือ
เข้าไปอีกไกลอยู่บ่บ้านแก
บ่เพื่อน เอ่อ จากในพังโคนไปบ่กี่กิโลเดะ บ้านสงเปือย
อืม
บ้านสงเปื่อย
อือ สงเปือย
สงเปื่อยหลังมอนี่บ่
บ่ล่ะ
อืม
ตาเหลือโตนน่ะนะ
ก็บ้านชื่อคือกันหลายเนาะ
อืม
คือจั่งหนองหินวังเอิ้น อันเมืองเลยก็คือจั่งชื่อบ้านเราเลย
มีหลาย
อืมเมืองเลยก็มันเป็นอำเภอหนองหิน
หมู่รุ่นเก่าเจ้ามาอยู่
เออก็นั่นล่ะ
แต่บ้านผมก็ยังส่ำกันบักหลาย
มาเพื่อนส่วนมากเป็นเกย์เป็นหยังไป
บ้านหนองบัว
อืม
หนองบัว หนองบัวเนาะหนองบัวนี่บ้านมันบ่
ส่วนมากเลยล่ะเพื่อน เต็มเลยหมอสิบวชก็เป็น
คุณโน๊ตปวดแขน
ตองโคกบ่
เป็นที่เป็นหมู่เป็นหยังใช่บ่
บ้านตองโคก คนก็คือหอยโข่งนี่แหม
จังก่อนโอ้ยไห้มา
เด็กโข่ง
บ้านกู
ผู้เฒ่าไห้
ที่อันนั้น
มีบ้านโคกคึม
เอกไทยบ่
อืม
บ้านโคก
เพราะว่าเพิ่นอัปลงอยู่ก่อนที่เพิ่นแต่ง
ทางผม บ้านโคกอีโลย
เปิดจัง
หึ
แสดงว่าเป็นรุ่นพี่หมู่เฮาตัวซะซั่น
เปิดจัง
อ่ะ
แกเกิดสามหกเด้
เอาเดี๋ยว
อืมเพราะว่าก่อนก่อนที่พี่เพิ่นแต่งน่ะ
เออ ได้ยินว่าอั่น
หนึ่งเมษาสามหกหรือจักเมษาสามหกล่ะ
หมอป๊อกนี่มัน มันคือจั่งมันหยุดเรียนปีหนึ่งแล้วจั่งมาเรียนใหม่
อ๋อ
ซิวมาซิวมา
แม่นแม่นปักกี้ใช่ไหม
แม่น
ซิวมา
ติวมา
ไอ้ที่หยุดเรียน
เพราะว่าป๊อกเป็นรุ่นพี่เรา
อ่าน
เฮาอ่านว่าสามหกเอ้า
อ่านประวัติน่ะ
ป๊อกเกิดก่อนเรา
แก แกจบมสามแกไปต่อปวสหรือปวชนี่ล่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อืมแล้วก็มาเรียน
แต่เรียกตนเนาะ
อืมเรียนเก่งครับ
เรียนเก่งสิจบแล้ว
แกเป็นโรคอิหยังวะ
นะ
แค่ปีเดียวเนาะ
แต่แกเลือก
ไป
เลือกต้นต้นบ่แม่นบ่ไอ้ป๊อกกี้
อืม
แกเลือกต้องสอนไสล่ะ
สปคนี่เพื่อนใกล้ๆนี่
อืม
เดี๋ยวตัวนะ
เหลือตนเหลือตนพ่อแม่
เอกโตสองคนน่ะเนาะที่เป็นเป็นโรคเนาะ
มันร้องเพลงโอ้ไห้มาก
เพลงหยังล่ะ
เพลงขาขาครับ สุดที่รัก
อืม
ผู้ใดร้อง
ทุกคนนะ
หมู่ป่ะ
เนาะ โอ้ยิ้มนะพี่น้อง
<laughs>
คนแรกได้ตลอด
ตำบักหุ่งแท้แซ่บแต่ว่าบ่บ่เผ็ดปานใด
ถือว่าเด็กการนะ
พริกเราเบิดพอดี
แย่แล้ว
เด็ก
เอา อย่าขอกล้องตีแอด
งาน งานศพที่ให้คักบ่
กินหลายก็รอเด้อพี่น้อง
ตารักเนาะ
ให้เองนะบ่บ่
เรียว
มัน มันสั้นใหญ่เดะเนาะ
อยากให้
เดี๋ยวนะ
เฮียตก คือพอเราเรื่องเอาครับ
อันที่ว่าตอนนั้นเราปิดเทอมคักคักเป็นตาเหลือโตน
ฮะ
รุ่นนายเขา
นะ
จอย
อืม
เล่นกีตาร์เนาะ
จ่อยคัก
เสียบ่
นั่นครับ บ่อยากให้อยู่แต่ว่ามันแบบ รู้สึกน้ำตาก็ไหลเอง
อืมความผูกพันไง
รู้จักกัน
ความผูกพัน
โดยทันละให้นะตอนแรกนะเขาเจ้าเปิดเพลงเราแต่ง
แถม แถมพร้อมกับสิ่งเร้าสิ่งเร้าณตอนนั้น
ปึ๊บ เขาเจ้าเปิดเปิดเพลงเราแต่งไหม
มันพาไป
บรรยากาศ
บรรยากาศมันพาไป
คือฮอดสมัยเจ้าของ
ณตอนนั้น
เล่นดนตรีนำกันโอ้ย
โอ้ยคือจั่งอาเรา มาฮอดว่าแต่ขับรถมาฮอด
ไห้ข้ามวันข้ามคืนนี่คือย่า
ว่าแต่รถลงตกมาฮอด
ผมนี่ไห้แบบ รู้ว่ารถชนนี่กับพ่อ
ให้
พู้นไห้อยู่ตากพู้น ไห้ข้ามมาเลย แบบมื้ออื่นจั่งสิได้กลับว่าซั้น บ่ บ่ทำงานแล้วสิกลับ สิกลับอย่างเดียว บืนมาพ่อก็ถูกรถชนลงนำกันเนาะ แขนนี่หัก ขานี่แขนงอตอนนั้นแหม
อืม
เพิ่นขี่ซาเล้งวะ ขี่ซาเล้งไปอำเภอกับย่าสองคน ถูก คือแบบขวางรถสิบล้อมาตำปังลง ย่าคอหักตาย แต่ว่าบ่มีเลือดจ้ำบ่มีหยัง
อืมเทิงเพิ่นเฒ่าพร้อม
แม่น
เขาเอิ้นมัน
เจ็ดสิบแปดปี
ช้ำใน บ่มีเลือดบ่มีหยังออกมาน่ะ
แต่เราอยู่ ม. ใดวะ ม.
มันเป็น
ม. ห้าสิขึ้น ม. หกเจ็ดสิบแปดปี
คล้ายคล้ายกับเลือดเลือดคั่งในสมองจั่งซี้
แม่น
อืม ของเรานี่บ่ผูกพันคุยโทรศัพท์
โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เลาโทรมาหาเราหว่างวานนี้เนาะ
อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลาย ๆครับผม
บัดนี้
อ้ายบ่
แม่น
เว้าเรื่องอ้าย